ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำทอดมันหมูนะคะ นี่คือครั้งแรกของกบนะ เพราะว่าสามีกบชอบกินมากนะคะ ทอดมันปลานะคะ แต่ตอนที่เราไปร้านจีนมันไม่มีขายแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเนาะ เพราะเราจะซื้อเป็นแบบถุงใหญ่ๆเลยนะคะ มากินถุงนึงก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะคะ ก็ได้หลายชิ้นมาก แต่พอเราไปหลายๆครั้งนะคะ ก็ไปไปดูนะคะว่ามาหรือยังนะคะ แต่ก็ไม่มีนะคะ เขาก็เลย ก็ก็สงสารสามีนะก็เลย มามาลองทำทอดมันหมูกินกันดีกว่า ก็ไปดู YouTube นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ มาค่ะกบคลิปของกบส่วนมากกบชวนทำนะคะ กบไม่ได้สอนนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือหมูนะคะ หมูบดที่กบได้มา ส่วนมากปริมาณกบกะนะคะ นี่คือหมูบดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมันหมูนะคะ ยังแข็งอยู่เลย หมูมันหมูนะคะ มาถัดมาก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง อันนี้ถั่วกบไม่มีถั่วไทยนะคะ กบใช้ถั่วฝรั่งเนาะหั่นเป็นชิ้นบางๆ อันนี้ก็คือใบมะกรูดนะคะ ถั่วนี้ฝีมือคุณสาหั่นนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำปลา ขนอค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ กบก็จะ <laughs> ใช้เจ้าตัวเล็กของกบนี่เลยค่ะ เจ้าตัวเล็กที่เรา ใช้กันบ่อยๆ กบไม่แน่ใจว่าเราจะต้อง ปั่น กบขออนุญาตลองปั่นมันอาจจะ มันอาจจะเล็กเกินไปก็ต้องปั่นสองรอบ โอ้แม่จ๋า ตอนแรกมัน ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า เครื่องของกบอย่างที่บอกเครื่องกบมันเล็ก แต่ก็เพื่อเพราะ ความอยากกินเราก็ทำได้แล้วกบไปเอาออกกันนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะนี่คือ เนื้อที่กบนำไปปั่นนะคะก็จะได้แบบนี้เนาะเพื่อนๆเราก็จะตอกไข่ใส่ หนึ่งฟอง ใส่คนอร์ไปนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกแกงที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ถั่วลงไปเลย หมดไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูนี่ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ใบมะกรูด อันนี้กะทุกอย่างคือการกะนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ทุกอย่างคือการกะเดาทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยหนึ่งช้อน กลืนน้ำลายอะไร แล้วก็น้ำปลา นิดหน่อยหนึ่งช้อน โอเค เราก็มาขยำกันค่ะทีนี้ กบใส่พริก ตอนแรกกบจะใส่พริกหนึ่งหนึ่งช้อนนะคะ พริกของกบน่าจะน้อยกว่าหนึ่งช้อน เพราะว่าสามีบอกว่ากลัวเผ็ด กลัวกบกินไม่ได้ด้วย ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ กบก็พยายามคลุกนะคะ ให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ พยายาม คลุกให้ผสมให้เข้ากันดีนะคะ กบคิดว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะ แล้วก็จะใส่ กล่องอันนี้นะคะ โอ้ขอขออภัยค่ะเพื่อนๆเสียงดังนิดนึงเนาะกบต้องขออภัย เสียดายเอาให้หมด นะคะเพื่อนๆดูเหมือนจะเป็นหวัดกบก็จะนำไปแช่นะคะแล้วถึงเวลาแล้วเราค่อยมาทอดกันเนาะ ไป มาทอดกันนะคะนี่กบเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วกบก็จะ ทำเป็นก้อนๆนะคะเตรียมเอาไว้ เอาแบบบางๆดีกว่าถ้าหนามันอาจจะ อาจจะทอดยากใช้เวลานานอะ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ กบก็จะจับ แล้วแต่ความ หนาบางเนาะเพื่อนๆทำกินเอง ค่ะเพื่อนๆกบได้ทำการตั้งน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะกบคิดว่ามันร้อนแล้วใส่ลงไปเลย ชูบ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมใบมะกรูดหอมพริกแกง เพื่อนๆคะกบว่าสุกแล้วนะ เอามาตักกันเลยดีกว่าค่ะ กบแอบปั้นใส่เข้าไปเพิ่มนะคะเพื่อนๆสีก็เลย ไม่ balance กันนะคะ <laughs> กบแอบปั้นเพิ่มนะคะ ใส่แบบเออกบว่าตอนที่กบทอดทอดได้ประมาณสักพักหนึ่งอ่ะกบว่าเอ๊ะ มันน้อยไปอ่ะกบก็เลยปั้นเพิ่มนะคะเพื่อนๆ ก็เลยสีไม่เหมือนกัน มาค่ะเดี๋ยวกบไปจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆทอดมันหมูของกบนะคะ อาจหน้าตาอาจจะไม่ <laughs> อาจหน้าตาอาจจะไม่สวยนะคะแต่สามีก็บอกว่าอร่อยแน่นอนนะคะ
Yeah, baby.
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ มันเป็นครั้งแรกของกบนะคะที่กบทำ ทอดมันหมูเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูไปดูมาคล้ายลาบนะคล้ายลาบทอด โอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ